ที่วัดห่างไกลชนบทแห่งหนึ่ง เป็นวัดที่ชาวบ้านมักจะรวมตัวกันมาทำบุญอย่างสม่ำเสมอ ด้วยเพราะเจ้าอาวาสที่วัดแห่งนี้ น่าเลื่อมใส และยังมีพระหนุ่มอีกหลายรูปที่ปฏิบัติทางธรรม ได้น่านับถือและน่าเลื่อมใส แม้แต่หลวงพี่จันทร์ ที่เป็นชาวบ้านมาจากต่างถิ่น และมาขอบวชอยู่ที่วัดแห่งนี้ด้วย ชาวบ้านก็ให้ความเคารพนับถือที่เป็นพระหนุ่มบวชอยู่ในผ้าเหลืองได้นานหลายพรรษาแล้ว โดยที่หลวงพี่จันทร์เป็นพระที่ชาวบ้านมักจะชื่นชอบในการเทศนา ที่เข้าถึงธรรมะได้อย่างท่องแท้ แต่หารู้ไม่ว่าหลวงพี่จันทร์ที่น่าเคารพนับถือนั้น กลับมีบางสิ่ง ที่เฝ้าติดตามอยู่ไม่ห่าง แม้จะอยู่ในเขตพื้นที่ของวัด ที่น่าจะศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้ก็ตาม การกระทำที่ผิดพลาด หากไม่ได้รับการแก้ไขที่ถูกต้อง ย่อมตามติดเราไปทุกที่เป็นเหมือนดังเงา ที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ ก็จะแสดงตนให้เห็นในยามแสงสะท้อนออกมา ไม่อาจหลุดพ้นไปได้ ในช่วงสัปดาห์ต่อมา ที่วัดแห่งนี้ก็ได้มีชายหนุ่มต่างถิ่น มาขอบวชเช่นเดียวกับหลวงพี่จันทร์ โดยให้เหตุผลว่าตัวเองมาจากหมู่บ้านที่อยู่บนเชิงเขาห่างไกล ไม่มีวัดให้ได้บวช และที่ต้องการบวชนั้น ก็เพราะต้องการศึกษาธรรมะ และเรียนให้รู้หนังสือ เจ้าอาวาสที่เห็นความตั้งใจ ของเด็กหนุ่ม จึงได้บวชให้อย่างไม่มีข้อกังขาใดๆ ในคืนหนึ่ง หลังจากหลวงพี่กัน พระบวชใหม่เข้ามาที่วัดได้เพียงไม่ถึงสัปดาห์ ในช่วงกลางดึก หลวงพี่จัน นอนกระสับกระส่ายไปมาอย่างไม่รู้สาเหตุ ก่อนจะได้ยินเสียงเรียกที่คุ้นเคย และไม่ได้ยินมานานมากแล้ว จัน จัน ตื่นสิ ตื่น ไอ้จัน หลวงพี่จันทร์สะดุ้งตื่นขึ้นด้วยความกระวนกระวาย ก่อนจะได้เห็นว่ามีผีชายหนุ่ม ที่หน้าตาน่ากลัวซึ่งตามติดตัวเองมานานร่วมปีแล้ว กำลังยืนจังก้า คล่อมร่างของตัวเองอยู่ ก่อนที่ผีตนนั้นจะง้างมือที่ถือมีดเตรียมจะฟันลงมาด้วยความเครียดแค้น หลวงพี่จันทร์สะดุ้งตื่นด้วยความหวาดกลัวอีกครั้ง จึงได้รู้ว่าตัวเองฝันไป และเมื่อมองไปรอบๆกุฏิอีกครั้ง ก็ไม่เห็นว่าจะมีผีตนใดอยู่ในห้องกุฏิของตัวเอง จัน ไอ้จัน เสียงเรียกชื่อของหลวงพี่จันดังขึ้นอีกครั้ง หลวงพี่จันเงยหน้าขึ้นไปมองก็ได้เห็นผีตนเดิมที่เห็นในความฝัน กำลังลอยห้อยหัวอยู่กลางอากาศหน้าตาสะอิดสะเอียนชวนสยอง ปรินตาแลบลิ้นยาวตวัดไปมา หลอกหลวงพี่จันอย่างตั้งใจ หลวงพี่จัน ที่ตกใจตื่นกลัวกับการโดนหลอก ก็ออกมาจากกุฏิ และยืนทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง หลวงพี่กันพระบวชใหม่ที่อยู่กุฏิข้างๆได้ยินเสียงร้องโวยวายก็ออกมาดูและเอ่ยถามหลวงพี่จัน ด้วยความเป็นห่วง
ท่านจันเป็นอะไรหรือเปล่า เกิดเหตุอะไรขึ้นงั้นเหรอ เปล่า ไม่มีอะไร
หลวงพี่จัน ที่ได้ยินเสียงหลวงพี่กันก็เหมือนเป็นการดึงสติตัวเองให้กลับคืนมา แม้จะรู้ตัวว่าสิ่งที่ตามมีอยู่จริง แต่ก็ไม่เคยถูกหลอก หรือถูกกระทำให้หวาดกลัวเช่นนี้มาก่อน เลยได้แต่ปฏิเสธหลวงพี่กันออกไป เพราะ ไม่อยากยอมรับความจริง ว่าตัวเองกำลังโดนผีตามหลอกอยู่ ทุกคืนตั้งแต่นั้นเรื่อยมา หลวงพี่จันทร์ ไม่เคยจำวัดได้สนิทแม้แต่สักคืนเดียว จนร่างกายทรุดโทรมลงไปตามสภาพ และแม้จะพยายามหนีมาอยู่ในโบสถ์ก็ไม่อาจจะหนีพ้นผีร้ายที่ตามรังควานมาตลอดได้ มันคอยลอยไปลอยมา กระซิบกระซาบเรียกขานชื่อไม่กลัวแม้แต่พระประธานองค์ใหญ่ หรือแม้แต่บทสวดที่รู้ความบ้างไม่รู้ความบ้างของหลวงพี่จันทร์ สวดสิ สวดเลยสวดไป สวดเยอะๆ ในอดีตก่อนหน้าที่หลวงพี่จันจะบวช ได้กระทำเหตุบางอย่างกับเพื่อนสนิทอย่างในกร ซึ่งมีปัญหากันเรื่องเงินเงินทองทอง หลังจากที่ทำงานร่วมกันมาแล้วแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัว จนเกิดเหตุทะเลาะวิวาทชกต่อย และนำไปสู่ความตาย ที่จันหรือหลวงพี่จันไม่ได้ตั้งใจจะให้เกิดขึ้น แต่ก็เจตนาหวังที่จะทำร้ายให้อีกฝ่ายต้องยอมแพ้ไป จนลืมว่าความรุนแรงนั้นอาจนำความตายมาสู่ใครสักคนได้ทุกเมื่อ หลวงพี่จันได้หวนคิดถึงอดีตที่พยายามหนีมาอยู่ในผ้าเหลืองอีกครั้ง ท่านจัน ท่านจัน เน่ท่านจัน
ครับ เจ้าอาวาส
ช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นกับท่านทั้งชาวบ้านทั้งพระท่านอื่นๆก็เป็นกังวลกันไปหมดแล้ว กลัวว่าท่านจะไปทำสิ่งใดที่ไม่ควรกระทำมา มีอะไรอยากจะบอกกับเราหรือเปล่า
คือ เจ้าอาวาสครับ ผมอยากจะขอสึกครับผมขอสึกแล้วกันนะครับ
คำตอบของหลวงพี่จันทร์ ทำเอาทั้งเจ้าอาวาสและหลวงพี่กันตกใจไม่น้อย แต่ถึงจะกังวลและเป็นห่วงอย่างไร เจ้าอาวาส ก็ไม่คิดจะปฏิเสธเจตนารมณ์หรือความตั้งใจ ของใครที่อยากจะบวชต่อไปหรือสึกออกไป เพื่อกลับไปอยู่ในโลกที่ตัวเองต้องการ แล้วเรา จะดูให้ ว่าจะสึกวันไหน ท่านเองก็ ไม่ทันที่เจ้าอาวาสจะได้พูดอะไรให้จบ หลวงพี่จันทร์ก็รีบหนีออกไปเสียก่อน และสิ่งที่ตามหลวงพี่จันทร์อยู่นั้น ก็ยังคงตามหลวงพี่จันทร์อยู่เหมือนเดิม ไม่ได้หายไปไหน ในคืนเดียวกันนั่นเอง ที่หลวงพี่จันทร์ก็ยังคงถูกตามหลอกหลอน จากผีในกร และในครั้งนี้ดูเหมือนว่าหลวงพี่จันทร์ จะทนไม่ไหวเสียแล้ว ตัดสินใจกระโดดหนีออกมาจากกุฏิของตัวเอง ไม่กลัวว่าจะบาดเจ็บ และวิ่งหนีออกจากวัด ไปด้วยความหวาดกลัว ผีในกร ก็ลอยตามไปหลอกติดๆ โดยที่มีใครบางคน จับจ้องมองดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยู่ตลอดเวลา หลวงพี่จันทร์ยังคงวิ่งหนีกรีดร้องด้วยความกลัวเข้าไปในบริเวณป่าช้าหลังวัด โดยที่ไม่สนใจเลยว่าจีวรของตัวเอง จะเกี่ยวกับกิ่งไม้ใบหญ้าจนขาดวิ่นไปแค่ไหน ไม่มีแม้แต่สติจะประคองผ้าจีวรให้ใส่อยู่ได้อย่างเป็นปกติ จนสะดุดผ้าจีวรล้มกลิ้งไปกับพื้นอย่างทุลักทุเล เมื่อหลวงพี่จันทร์ประคองตัวเองขึ้นมาได้ ผีในกร ก็พุ่งเข้ามาจับที่คอของหลวงพี่จันทร์ จนร่างลอยขึ้นเหนือพื้น หลวงพี่จันทร์พยายามจะแกะมือผีในกรออกแต่ก็ไม่สามารถจะทำได้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง มันถึงเวลาแล้วนะ ที่ท่านต้องยอมรับความจริง ว่าท่านได้ทำให้ชีวิตของพี่ชายเราต้องหายจากไป จะให้เราช่วยอะไรท่านได้ล่ะ
สิ่งที่หลวงพี่กันพูด ทำให้หลวงพี่จันทร์ถึงกับผงะและตกใจเป็นอย่างมาก ก่อนจะพยายามพูดความจริงออกมาทั้งหมด ว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจจะให้เรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้น
เราไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้นายกรต้องตาย ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เราขอโทษ เราขอโทษจริงๆ เราขอโทษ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 
ด้วยความกลัว ว่าจะไม่มีชีวิตอยู่ หลวงพี่จันทร์ก็ระบายความอัดอั้นออกมาต่อหน้าพระน้องชายของนายกร โดยที่ไม่รู้เลยว่าตอนนี้ทุกอย่างก็เหมือนจะได้รับการสะสางแล้ว เพราะเจ้าอาวาสพร้อมกับตำรวจสองนายได้โผล่เข้ามาจับกุมตัวหลวงพี่จันทร์ตามที่หลวงพี่กันได้เล่าเรื่องทั้งหมด และขอให้เจ้าอาวาสช่วย หลวงพี่กัน นั้นเป็นน้องชายต่างมารดาที่ได้รับการเลี้ยงดูจากเงิน ที่นายกรส่งให้ กับพ่อของเขาเป็นประจำ เมื่อพี่ชายหายไป น้องชาย จึงได้ออกตามหาก่อนจะได้พบร่างที่ไร้ลมหายใจของพี่ชาย นอนไร้ลมหายใจอยู่กลางป่า อย่างเดียวดาย และน่าสงสาร นั่นจึงเป็นที่มาของคำมั่น ที่จะหาฆาตกร ผู้ฆ่าชีวิตของพี่ชายไปให้ได้
ผมทำให้แล้วนะทำให้แล้วตามที่ขอร้องไว้ ขอให้เขาได้ไปชดใช้กรรมอย่างที่ควรจะได้รับ อโหสิกรรมต่อกัน และไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ พี่กรณ์
ความผิด แม้จะหลีกหนีไปไกลสักแค่ไหน ก็ยังคงเป็นความผิดอยู่ดี และทางที่จะแก้ไขมัน ให้ดีที่สุด ย่อมคือการสำนึกผิด และ ยอมรับผลการกระทำ ที่จะตามมา
ที่บริเวณสี่แยกแห่งหนึ่งในหมู่บ้านชนบทห่างไกลมักมีเรื่องราวของอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งและในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะถึงคราวชะตาขาดของไอ้พุทธ ชายหนุ่มวัยรุ่นที่ชอบเมาไม้และขี่รถกลับทั้งที่สติไม่เต็มร้อยเป็นประจำ ไอ้พุทธขี่รถด้วยความเร็วที่ชอบทำบวกกับสติที่ขาดขาดเกินเกินทำให้เบรกไม่ทัน จนเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างน่าสลดใจ เส้นทางในบางเส้นทาง ว่ากันว่า เป็นเส้นทางอาถรรพ์ที่ไม่มีใครอยากจะผ่านหรือแม้แต่เฉียดเข้าไปใกล้ ด้วยเพราะกลัวว่าจะต้องเจอกับความน่ากลัวที่ไม่ได้อยากจะเจอนั่นเอง เพียงไม่นานเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่มูลนิธิก็เดินทางมาถึง แยกอาถรรพ์ที่ใครๆก็ไม่อยากจะผ่านกันแต่จำเป็นที่จะต้องผ่าน เพราะต้องอาศัยเส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักในการเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆ ผีไอ้พุทธได้แต่ยืนมองร่างของตัวเองที่ถูกคลุมด้วยผ้าสีขาวบนเปลขึ้นรถไป ก่อนที่จะพยายามตามรถที่ขนร่างของตัวเองไป แต่กลับตามไปได้ไม่ไกล ก็ต้องกลับมาอยู่ที่จุดเดิม
อะไรกันน่ะไปไม่ได้เหรอเนี่ยแล้วฉันจะไปงานศพตัวเองยังไงวะ
ก็ไปไม่ได้นะสิ ต้องอยู่เฝ้าที่นี่ก่อนจนกว่าจะครบ
ครบอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่เหมือนจะต้องเป็นอย่างนั้นนะ
ผีไอ้พุทธไม่ได้พูดอะไรต่อแต่ก็รู้สึกไม่ถูกชะตากับผีไอ้วาเป็นอย่างมากเพราะไม่รู้จักกันและตัวของผีไอ้พุทธเองก็ไม่ได้อยากจะผูกมิตรกับใครสักเท่าไหร่ ด้วยเพราะอยากหลุดพ้นและออกไปจากแยกอาถรรพ์นี้ ทำให้ผีไอ้พุทธพยายามที่จะหลอกหลอนผู้คน หรือปรากฏกายให้กับชาวบ้านได้เห็น จนต้องตกใจหักหลบรถ แต่ก็มีผีไอ้วาคอยมาห้ามเอาไว้ตลอด ผีไอ้พุทธที่เห็นว่าผีไอ้วาทำอย่างนั้น ก็ลอยเข้าไปหาผีไอ้วาและก็หาเรื่องทะเลาะกันในทันที
เองจะเข้ามาขวางทำไม ไม่อยากไปผุดไปเกิดไม่อยากหลุดพ้นจากที่นี่ก็อยู่เฉยๆแต่ข้าจะไป
เอ็งจะอยากหลุดพ้นด้วยการทำให้คนอื่นต้องตายอีกเนี่ยนะ เอ็งคิดได้ยังไง
ทำไม ก็ไม่เห็นไม่ไอ้บ้าตัวไหนมารับวิญญาณเราไป ก็อาจจะเพราะต้องมีวิญญาณดวงอื่นมาแทนก่อนไง
ข้าเชื่อแล้วว่าที่เขาว่ากันว่าสมองเอ็งมันนิดเดียวเนี่ยข้าจะจริง
เวลาผ่านไปยังไม่ถึง2 วัน ผีไอ้พุทธก็ยังคงไม่ยอมแพ้และรอคอยจังหวะที่จะทำให้ใครสักคนที่ยังมีลมหายใจต้องตายและกลายมาเป็นตัวแทนของเขาเพื่อที่เขาจะได้หลุดพ้นไปจากตรงนี้
ถ้าเองมาขวางอีกทีอย่าหาว่าข้าใจร้าย
ผีไอ้พุทธลอยมาหาชายคนหนึ่งที่เป็นคนในหมู่บ้านระแวกนั้น เขาดื่มเล็กน้อยก่อนจะขี่รถกลับบ้านเพราะเมียของตัวเองไม่สบาย ผีไอ้พุทธพยายามแกล้งผลักให้รถของชายคนนั้นเซมากๆแต่กลับไม่ได้เป็นอย่างที่หวังเอาไว้เพราะผีไอ้วาช่วยประคับประคองชายคนนั้นอยู่
เอ็งนี่มันแสหาเรื่องจริงๆจะมายุ่งทำไม เอ็งอยากอยู่ที่นี่ก็อยู่ไปสิวะ
เอ็งจะทำให้คนอื่นตายเพิ่มทำไมวะแทนที่จะช่วยกันเท่าที่ทำได้
ข้าไม่สนเพราะข้าอยากจะหลุดพ้นออกจากตรงนี้
ถ้าอย่างนั้นเอ็งก็ต้องผ่านข้าไปให้ได้ก่อน
เพราะเอ็งคนเดียว ตายอีกสักรอบดีไหมฮะ
เพราะถูกขัดขวางอยู่หลายครั้งผีไอ้พุทธโมโหมากและบีบคอผีด้วยกัน แม้ไม่รู้ว่าจะบีบคอผีไอ้วาไปจะทำให้ผีไอ้วาตายอีกรอบหรือเปล่าแต่แล้วร่างของยมบาลก็ปรากฏขึ้น เป็นเหตุทำให้ผีไอ้พุทธยอมปล่อยมือออกจากคอของผีไอ้วา
อ๋อนี่ไงมาได้สักทีนะโยมบาลยมทูตหรืออะไรอะฮะ นี่ช่วยทีเถอะข้าไม่อยากอยู่ที่นี่นะไม่อยากอยู่กับไอ้นี่มันคอยขัดขวางข้าไม่หยุด ถ้าจะหลุดพ้นจากที่นี่ข้าต้องทำให้คนตายอีกใช่ไหม
นี่เองมันโง่เป็นสันดานหรือว่าเพราะเองมันโง่ตั้งแต่โคตรเหง้ากันนะถึงไม่รู้จักเจียมตัวได้เพียงนี้
สิ้นเสียงคำของยมบาลภาพเหตุการณ์เมื่อครั้งที่ไอ้พุทธประสบอุบัติเหตุก็ย้อนกลับคืนมาไม่ใช่แค่ไอ้พุทธที่ตายในคืนนั้นแต่ไอ้วาก็จบชีวิตลงในวันนั้นด้วยสรุปก็คือไอ้พุทธเป็นคนชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของไอ้วาจนทำให้ต้องจากโลกนี้ไปทั้งคู่นั่นเอง ผีไอ้พุทธจำความได้แล้วแต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ไม่มีแม้แต่จิตสำนึกจะขอโทษหรือขอให้ผีไอ้วาให้อภัย
มันแสร้งทำเป็นคนดีแสร้งทำเป็นผีดีแล้วไง ข้าก็ต้องได้ไปจากที่นี่เหมือนกัน
พูดพร่ำเพ้อเจ้อไปเรื่อย ข้าน่ะไม่อยากจะฟังคำของเองอีกแล้ว น่าหงุดหงิดเสียจริง
ยมบาลตัดสินใจที่จะส่งวิญญาณของไอ้พุทธไปสู่ปรโลกให้เร็วกว่าที่คิดเอาไว้เพราะรำคาญที่วิญญาณตนนี้ไร้สำนึกยิ่งกว่าวิญญาณตนไหนๆที่เคยเจอมา
ไม่นี่จะพาข้าไปไหน จะพาข้าไปไหน จะพาข้าไปที่ไหน
วิญญาณของไอ้พุทธลอยเข้าไปในประตูของนรกภูมิแล้ว ยมบาลก็หันมามองที่วิญญาณของไอ้วาแล้วเปิดประตูอีกฝั่งให้กับวิญญาณของไอ้วา
ไปตามประตูนี่เสีย จะไปเกิดเป็นสิ่งใดหรือจะหลุดพ้นจากบ่วงกรรมที่กระทำไว้อยู่หรือไม่ ก็ให้สถานที่ที่อยู่แห่งนั้นเป็นคนตัดสิน ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ
ผีไอ้วาหายเข้าไปในประตูที่ถูกเปิดออกไปอย่างช้าๆ ยมบาลมองไปรอบๆก็ได้เห็นว่าอีกไม่นานจะมีผู้คนมาเกิดอุบัติเหตุที่แยกอาถรรพ์แห่งนี้อีก แต่คงไม่ใช่ในเวลานี้ ยมบาลจึงได้ลอยหายกลับไปอย่างที่ที่ตัวเองจากมาเช่นเดียวกัน คนบางคนก็ไร้จิตสำนึกจนวินาทีสุดท้ายแล้วก็ยังไม่รู้จะแก้ไขหรือปรับปรุงตัว เหมือนกับเรื่องราวของไอ้พุทธที่แม้จะกลายเป็นวิญญาณไปแล้วก็ยังจะเห็นแก่ตัวจนต้องเจอกับความเด็ดขาดของผู้ตัดสิน ถึงจะได้รับผลของการกระทำที่เห็นแก่ตัวอย่างสาสม